สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดจองรถยนต์นะครับในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นยอดจองนะครับในวันที่ เก้า นะครับ ถ้านับรวมวันที่เป็นวันสื่อมวลชนด้วยนะครับ ต้องบอกว่าแต่ละค่ายเนี่ยทำยอดจองได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับในปีนี้เดี๋ยวทางกันเรสซิ่งจะค่อยๆพามาไล่เรียงนะครับ วันนี้จะไปเร็วสักนิดหนึ่งเพราะว่าจะพาไปดูหลายแบรนด์มากๆนะครับ พามาเริ่มต้นดูจากที่ทางด้านแบรนด์แรกนะครับ ทางด้านแบรนด์แรกก็คือ Volvo Volvo มียอดจองเข้ามา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันนะครับ ทางด้านของ Volvo นะฮะมียอดจองเข้ามาวันล่าสุดที่ สิบแปด คัน ถือว่ามียอดจองเข้ามาทุกวันเลยนะครับสำหรับ Volvo มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือเกียร์ เกียร์มียอดจองที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน ทางด้านเกียร์ทำยอดจองทุกวันเหมือนกันนะครับ ทั้ง เก้า วันเลยวันล่าสุดมียอดจองเข้ามาที่ ยี่สิบสอง คัน มาดูทางด้านยี่ห้อถัดมานะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือเปอร์โย เปอร์โยทำยอดจองได้อยู่ที่ สองร้อย กับอีก สอง คัน ทางด้านของแบรนด์เปอร์โยนะครับยอดจองเข้ามาทุกวันเหมือนกันนะครับ วันล่าสุดอยู่ที่ สิบเก้า คัน ดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือทางด้านของแบรนด์ Subaru Subaru ทำยอดจองได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ คัน ทางด้านของ Subaru นะครับก็เป็นแบรนด์มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ราคาค่างวดนะฮะถือว่าจับต้องได้นะครับ เป็นแบรนด์ที่น่าใช้มากๆ มาดูทางด้านยี่ห้อถัดมาเลยนะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือ Hyundai Hyundai ทำยอดจองที่ สามร้อยสามสิบเก้า คัน แบรนด์ Hyundai นะครับทำยอดจองเข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับ ยอดจองวันล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คัน ถือว่าเป็นแบรนด์คุณภาพสูงนะครับ น่าใช้มากๆ ดูทางด้านยี่ห้อถัดมาเลยนะครับ ทางด้านยี่ห้อถัดมาก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทำยอดจองได้ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า คันนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู วันล่าสุดนะครับทำยอดจองได้ถึง ห้าสิบเอ็ด คันนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์หรูนะครับ มาดูทางด้านยี่ห้อถัดมาเลยนะครับ ทางด้านยี่ห้อถัดมาเนี่ยเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับในตลาดประเทศไทยเราก็คือ Haval Haval ทำยอดจองได้ที่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คันนะครับ แบรนด์ Haval เนี่ยมียอดจองเข้ามานะครับที่ แปด วันนะฮะต้องบอกว่าทำยอดจองได้ดีทุกวันเลยนะครับ โอ้โห นี่วันล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบเก้า คัน ทางด้านแบรนด์ Haval นะครับตอนนี้มีตัวใหม่ล่าสุดก็เป็นโจไลออนนะครับ ก็ถือว่าทำราคาได้น่าสนใจมากๆนะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่นะฮะ อันนี้ต้องบอกอีกรอบนึงว่า Haval เนี่ยคือแบรนด์น้องใหม่ในตลาดประเทศไทยเรานะครับ ที่ทำยอดขายเนี่ยต้องตอนนี้ต้องบอกว่าเบียดกับทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นเจ้าเดิมนะครับ ก็คือนิสสันเลยนะครับ ทีนี้มาดูแบรนด์ถัดมานะครับที่เบียดกับ Haval ที่แจ้งเมื่อสักครู่ก็คือนิสสันนะครับยอดจองของนิสสันอยู่ที่ ห้าร้อย ห้าสิบสาม คัน ทางด้านแบรนด์นิสสันนะครับก็ทำยอดจองดีอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับวันล่าสุดมียอดจองแจ้งเข้ามาอยู่ที่ หกสิบสาม คันนะครับแต่ทางด้านของนิสสันเนี่ยปกติแล้วนะครับเขาจะอยู่ทางด้านของหัวตารางนะครับในตลาดประเทศไทยเรานะฮะแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างจะมาผิดฟอร์มสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็รอลุ้นนะฮะว่าทางด้านของวันท้ายๆของงานเนี่ยปกติยอดจองเขาจะไปเยอะวันท้ายๆนะครับทางด้านของนิสสันอาจจะพุ่งขึ้นมานะฮะทำยอดจองได้อยู่หัวตารางอีกครั้งหนึ่งต้องรอดู ท้ายๆงานนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์ถัดมานะครับแบรนด์ถัดมาก็คือทางด้านแบรนด์ Ford Ford ทำยอดจองได้ถึงนะครับหกร้อยสามสิบสามคัน ยอดจองวันล่าสุดนะครับเข้ามาที่ เจ็ดสิบสาม คันนะฮะ ทางด้านแบรนด์ Ford ปีนี้นะครับก็ยังเป็นตัวหน้าเดิมอยู่นะครับแต่ว่าเร็วๆนี้นะฮะตัวหน้าใหม่ทางด้าน Ford Ranger จะออกมาให้เราเห็นแน่นอนเพราะว่าทางด้าน Ford เพิ่งประกาศลงทุนนะครับ มากกว่านะครับ สองหมื่น กว่าล้านเลยนะฮะต้องว่าอย่างนั้นโหสุดๆจริงๆสำหรับแบรนด์ Ford ในประเทศไทย นี่มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับก็คือ Mercedes-Benz Mercedes-Benz มียอดจองที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง คัน Mercedes-Benz วันมียอดจองเข้ามาล่าสุดนะครับวันล่าสุดที่ เจ็ดสิบเก้า คันนะครับถือว่าเป็นแบรนด์หรูในตลาดประเทศไทยเราอีกแบรนด์หนึ่ง ทางด้านยี่ห้อถัดมาเลยนะครับยี่ห้อถัดมาเป็น Mitsubishi นะครับ Mitsubishi มียอดจองที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน Mitsubishi นะฮะตอนนี้ถ้านับตอนนี้อยู่ที่หัวตารางแน่นอนแล้วนะครับทางด้านของ Mitsubishi มียอดจองเข้ามานะฮะวันล่าสุดอยู่ที่ แปดสิบหก คันนะครับ Mitsubishi ปีนี้มาในธีมนะฮะของทางด้าน Ralliart นะครับถือว่าเป็นทีมแข่งระดับตำนานนะครับถ้าใครเป็นแฟนของ Mitsubishi เนี่ยโอ้โหถ้าบอกว่า Mitsu นะครับแต่ง Ralliart เนี่ยต้องบอกว่าเห็นแล้วกรี๊ดสลบแน่นอนนะครับปีนี้มาอย่างดุดันจริงๆ อ่ะทีนี้เรามาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมาเลยนะครับทางด้านของยี่ห้อถัดมานะฮะก็คือทางด้านของแบรนด์ เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี ทำยอดจองที่ แปดร้อยสิบห้า คัน ต้องบอกว่าเป็นยอดจองที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากๆนะครับสำหรับทางด้าน เอ็ม จี นะฮะ ทำยอดจองได้ดีต่อเนื่องหลายปีต่อกันแล้วนะครับทางด้าน เอ็ม จี เนี่ยตั้งแต่ทำตลาดในประเทศไทยเรามานะครับตอนนี้อยู่ทางด้านของหัวตารางเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของยอดจองในงาน Motor Expo นะฮะ ตัวน่าสนใจมีหลายตัวนะครับเริ่มต้นจากทางด้านของ เอ็ม จี ไฟว์ นะครับมี เอช เอส มี เอ็ม จี ต่างๆนะครับ แซด เอส พวกนี้นะครับก็ถือว่า product หลายๆตัวนะครับโดนใจแฟนๆชาวไทยอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมาเลยนะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือ Suzuki Suzuki มียอดจองที่ เก้าร้อยหกสิบแปด คันนะครับ ทางด้านของแบรนด์ Suzuki นะครับอ๋อไม่น่าเชื่อเลยนะครับตอนนี้ทำยอดจองได้ค่อนข้างจะสูงแบบมากๆเลยนะครับตอนนี้ Suzuki พังอาจขึ้นมานะครับเป็น top five นะครับในยอดจอง Motor Expo เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับทางด้านของ Suzuki เนี่ยยอดจองล่าสุดนะครับวันล่าสุดแจ้งเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คัน แบรนด์ Suzuki นะครับเป็นแบรนด์ที่ราคาไม่แพงนะครับแต่คุณภาพสูงมากๆเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับก็คือ Mazda Mazda ทำยอดจองอยู่ที่ หนึ่งพันห หกร้อยแปดสิบเจ็ด คัน แบรนด์ Mazda นะครับทำยอดจองพุ่งไม่หยุดเลยนะครับทางด้านของงาน Motor Expo ปีนี้นะครับล่าสุดนะครับมียอดจองแจ้งเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คันนะครับ ทางด้านของแบรนด์ Mazda นะครับตอนนี้อยู่ที่อันดับสี่นะครับและดูท่าทางนะฮะว่าจะมียอดจองพุ่งไปอีกอย่างต่อเนื่องแน่นอนเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงท้ายๆแล้วนะครับทางด้านของงาน Motor Expo ปีนี้นะฮะเหลืออีกสี่วันนะครับเหลืออีกสี่วันต้องต้องรอดูนะครับว่า Mazda จะทำยอดจองได้สูงกว่านี้ไหมแต่กันเรสซิ่งมองว่าสูงกว่านี้แน่นอน นี่มาดูทางด้านของแบรนด์อันดับสามนะครับตอนนี้ยอดจองของ Isuzu นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คันนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้มาแรงแบบผิดหูผิดตามากๆนะครับเพราะปกติแล้วนะฮะในงานจัดแสดงรถยนต์อย่างเงี้ยทางด้านของ Isuzu เขาจะยอดจองไม่ค่อยสูงขนาดนี้นะครับแต่ปีนี้มาแปลกนะครับทำยอดจองได้ถึงระดับแบบเกือบเกือบ สองพัน คันแล้วนะครับและนี่ยังเหลือวันงานอีกตั้งหลายวันนะครับมีวันที่เป็นวันหยุดซึ่งจะเป็นวันที่มียอดจองสูงมากๆนะครับ ทางด้านของ Isuzu มียอดจองรายงานเข้ามานะครับวันล่าสุดเนี้ยอยู่ที่สองร้อยกับอีกเก้าคันเลยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นยอดจองที่สูงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทางด้านของแบรนด์ Isuzu ในบูธนะครับก็เดาไม่ยากนะฮะมี Isuzu D-Max นะครับมี Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับสองรุ่นหลักๆแหมยอดจองขนาดนี้ต้องยอมรับว่าสุดยอดจริงๆทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์อันดับสองนะครับ Honda ทำยอดจองได้ที่ สองพันสี่ร้อย กับอีกเก้าคันนะครับเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่ายอดจองเข้ามาแบบพุ่งไม่หยุดจริงๆนะครับสำหรับทางด้าน Honda ทำยอดจองวันล่าสุดนะครับได้ที่สองร้อยสามสิบสี่คันนะครับ แบรนด์ Honda ปีนี้นะครับโอ้โหถือว่ามาได้อย่างดีเลยนะครับคือวันจองเนี่ยยังเหลืออีกเยอะนะครับวันในงานเนี่ยแล้วทางด้านของ Honda เองนะครับมาประมาณเนี้ยทาง Racing มองว่านะครับท้ายงานเนี่ยโหยอดขายสูงแน่ๆนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจนะครับเป็นตัว เอช อาร์ วี นะครับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนที่ชอบรถ segment อยู่ segment นี้อยู่นะฮะเข้าไปดูได้เลยนะครับต้องบอกว่าสวยผิดหูผิดตาจริงสำหรับตัวนี้ ทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์ที่มียอดจองสูงสุดในงานณปัจจุบันนี้นะครับก็คือ Toyota Toyota ทำยอดจองนะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คันนะครับ ทางด้านของวันล่าสุดของ Toyota นะครับทำยอดจองเข้ามาที่ สองร้อยยี่สิบหก คันนะฮะโอ้โหต้องบอกว่า Toyota นี่แรงไม่หยุดนะและเนี่ยถ้าเกิดยอดจองประมาณนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะฮะต้องบอกว่ายอดจองเนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วมากแน่ๆนะฮะกันเรสซิ่งมองว่าอย่างนั้นเพราะว่ายังเหลือวันอีกเยอะมากๆนะครับอ่าแล้วก็ยังมีวันหยุดเหลืออีกนะครับซึ่งปกติแล้วทางด้านของงาน Motor Expo เนี่ยอ่าถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดนะครับอาจจะมียอดจองสูงแบบสูงมากๆเลยนะครับ ทางด้านของบูธโตโยต้าปีนี้นะครับโอ้โหมาแนวเท่เลยนะครับต้องบอกว่าสวยยกค่ายเลยนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่กำลังสนใจรถมือใหม่ป้ายแดงนะครับปีนี้บอกเลยนะฮะว่าไปดูที่งาน Motor Expo เลย มีโปรโมชั่นเยอะนะครับ เพราะว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขาพยายามนะครับจะทำยอดขายแบบให้ได้นะฮะในช่วงปลายปีเนี่ยตอนนี้อัดแคมเปญส่วนลดของแจกของแถมเนี่ยเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยววันหลังนะฮะเดี๋ยวกันณ์ เรสซิ่งจะทำโปรโมชั่นให้ดูว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขามีโปรอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแต่บอกเลยนะฮะว่าใครซื้อรถช่วงนี้โชคดีจริงๆโปรโมชั่นแรงทุกค่ายแน่นอนนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ